สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เป็นตัวแทนมาแสดงละครเรื่องพระอภัยมณี ตอนพระอภัยมณีหนีนางผีเสื้อ เชิญรับชมได้ณบัดนี้
กล่าวถึงพระอภัยมณีอยู่กับนางผีเสื้อจนมีบุตรชาย หน้าตาเหมือนพระบิดา แต่ดวงตาแดงดังสุริฉาย มีกำลังดังพญาคชาพราย มีเขี้ยวคล้ายชนนี มีศักดา พระบิดามีความรักใคร่เลี้ยงดูมาจนได้อายุถึง8 ปี จึงให้ชื่อว่าสินสมุทร สอนวิชาเป่าปี่และเพลงอาวุธให้จนชำนาญ วันหนึ่งนางผีเสื้อน้ำออกจากถ้ำไปหาอาหาร
หลายวันมานี้ไม่ได้ออกไปหาผลไม้เลย เสบียงก็เริ่มหมดแล้ว ต้องไปหาผลไม้ดกๆที่เขาใหญ่ก่อน
สินสมุทรซึ่งรักพ่อมากกว่าแม่ เห็นพระอภัยหลับอยู่ก็หนีไปวิ่งเล่นในถ้ำ เห็นแผ่นหินปิดปากถ้ำไว้จึงลองผลักเล่น แต่ด้วยมีกำลังมากก็พังออก มองเห็นหาดทรายงาม ทะเลกว้าง
ว้าว
และป่าที่ไม่เคยเห็นมาก่อน
ว้าวทะเล
ก็ตื่นตาตื่นใจออกวิ่งเล่นและว่ายน้ำด้วยความสนุกสนาน ไปพบเงือกเข้าก็แปลกใจ เห็นเป็นครึ่งคนครึ่งปลา
เฮ้ยตัวอะไรวะ พ่อตัวอะไรไม่รู้มีหางด้วย
พระอภัยทราบว่าสินสมุทรมีกำลังมากสามารถผลักหินที่ปิดปากถ้ำออกได้
สินสมุทร ถ้าแม่เจ้ารู้แม่เจ้าจะโกรธ และเราจะตายกันหมด
ทำไมล่ะพ่อแม่เป็นอะไร
สินสมุทรได้ฟังก็สงสัยจึงถามความจริงจากพระบิดา พระอภัยก็เล่าให้ฟังจนหมดสิ้น
ทำไมแม่เป็นยักษ์ด้วยอ่ะ
มีกำลังมากถ้าติดตามไปเพียง3วัน
ข้าไม่รู้ว่าข้าจะหนีไปที่แห่งใด เงือกจงพาข้าหนีได้ไหม
ที่นี่เป็นถิ่นของนางผีเสื้อ แต่มีโยคีตนหนึ่งมีเวทมนตร์มาก อยู่ที่เกาะแก้วพิสดาร แต่ใช้เวลาเดินทางถึง7 เดือน จึงขอให้พระอภัยคิดให้ดีเสียก่อน
แล้วเงือกก็บอกว่าด้วยกำลังของตนจะพาหนีก็ต้องใช้เวลาถึง7 ราตรี แต่น้ำผีเสื้อน้ำมีกำลัง ถ้าติดตามไปเพียง3 วันก็จะตามทัน ถ้าจะแก้ไขให้นางผีเสื้อน้ำไปอยู่ป่าล่วงหน้าก่อนก็จะค่อยยังชั่วบ้าง
พอเจ้าพูดข้าก็โล่งใจขึ้นไปหน่อย เงือกกับสินสมุทรจงไปปิดปากถ้ำไว้เหมือนเดิม
จากนั้นเงือกก็ลากลับไป
พี่พระอภัย น้องเอาผลไม้มาฝากพี่กับลูก จงทานให้อร่อยเถิด มืดค่ำแล้วจะได้พักผ่อน
เมื่อค่ำลงก็พากันหลับไป ฝ่ายนางผีเสื้อสมุทรเมื่อจะพรากจากลูกผัวได้เกิดฝันว่าเทวดาที่อยู่เกาะนั้นมาทำลายถ้ำแล้วเอาพะเนินหรือค้อนใหญ่ทุบนางจนแทบถึงชีวิต จากนั้นได้คว้าเอาดวงตาไปด้วย เมื่อนางตื่นขึ้นจึงเล่าความฝันให้พระอภัยฟัง
ท่านพี่ ท่านพี่ ท่านพี่ช่วยน้องด้วย น้องฝันร้าย ท่านพี่ทำนายฝันให้น้องด้วยเจ้าค่ะ
คือตำรามัจจุราชหมายจะเอาชีวิตน้อง น้องต้องสะเดาะเคราะห์
น้องขอคำแนะนำด้วยเจ้าค่ะ ต้องสะเดาะเคราะห์ด้วยวิธีการใด
น้องต้องไปอยู่ตีนเขาเพียงผู้เดียวแล้วอดข้าว3 วัน 3 คืน
สินสมุทรสงสารแม่ยิ่งนัก ร้องไห้อาลัยด้วยความเป็นห่วงแม่ พระบิดาจึงห้ามไม่ให้สินสมุทรตามแม่ไป เมื่อนางผีเสื้อไปแล้ว พระอภัยก็ให้สินสมุทรผลักแผ่นศิลาปิดปากถ้ำออกไปแล้วพากันไปที่หาดทราย
ฝ่ายเงือกน้ำก็พาลูกเมียไปรอ แล้วก็พาพระอภัยและสินสมุทรขี่หลังเมียเงือก บรรดาสัตว์น้ำทั้งหลายไม่กล้าเข้าใกล้ ด้วยกลิ่นตัวของสินสมุทรคล้ายผีเสื้อผู้เป็นมารดา ส่วนลูกสาวเงือกก็ว่ายน้ำตามไปโดยไม่ยอมหยุดพัก ด้วยเกรงนางผีเสื้อจะตามมาทัน
ฝ่ายนางผีเสื้อสมุทรอดปลาอดนอนได้3 วันก็อ่อนกำลังจวนเจียนถึงชีวิต เมื่อครบกำหนดแล้วก็หาผลไม้มากินแล้วกลับมายังถ้ำเห็นประตูถ้ำเปิดอยู่เข้าไปดูในถ้ำไม่พบใครก็ตกใจ แลดูปี่ที่เป่าไปก็หายไปด้วย ก็รู้ว่าหนีนางกันไปแล้ว มีความเสียใจมากที่ทั้งลูกและผัวหนีจากไป
พี่พระอภัย สินสมุทรพวกพี่อยู่ที่ใด ปี่ก็ไม่อยู่ว่าแสดงว่าต้องหนีข้าไปแล้วแน่ๆ หนีกันไปแบบนี้รังเกียจกันเชีย
นางผีเสื้อมีความเสียใจมากที่ทั้งลูกและผัวหนีจากไป แล้วก็เกิดความโกรธ ออกติดตามดูร่องรอยในมหาสมุทรก็ไม่พบ จึงเรียกสมุนของตนที่เป็นปีศาจผู้พายมาซักถาม พวกผีที่อยู่ทิศใต้แจ้งว่าเห็นเงือกพามนุษย์ไปทางทิศใต้เมื่อคืนวานซืน ตนจะตามไปก็เกรงขามเด็กตัวเล็กแต่ไม่กลัวผี นางผีเสื้อรู้ความแล้วก็รีบติดตามไปอย่างรีบร้อนและโกรธมาก
ต้องหยุดก่อนนะ
เกิดอะไรขึ้นทำไมเสียงดังขนาดนี้
นั่นคือฤทธิ์ของนางผีเสื้อ นั่นคือฤทธิ์ของนางผีเสื้อ นางผีเสื้อกำลังตามมาคงหนีไม่พ้นแน่ๆ
เงือกหนีไปเสีย สินสมุทรกลับไปกับแม่ ข้าจะสู้แต่เพียงผู้เดียว
ไม่ข้าจะไปดึงพ่อ ถ้าแม่ตามมาข้าจะห้ามไว้ ให้พ่อรีบหนีไปก่อนไป
ฝ่ายนางผีเสื้อสมุทรตามมาได้3 วันก็ตามทันผัวกับลูกน้อย ฝ่ายเงือกน้ำสิ้นกำลังที่จะพาพระอภัยหนีต่อไป จึงเรียกลูกสาวให้ช่วยพาพระอภัยหนีต่อ
ท่านเป็นตัวอะไร ดำหนักหนาตามมาต้องประสงค์อะไร
แม่ไม่ใช่ชาติยักษ์ เมื่ออยู่ในถ้ำไม่ได้แปลงร่างออกเดินทางต้องนิมิตลูกจึงผิดไปเก่าๆจนลูกจำแม่ไม่ได้ แล้วพ่อเจ้าล่ะไปอยู่ที่ใด
ไม่ข้าไม่เชื่อว่าเป็นแม่ ด้วยแม่เป็นเสื้อสมุทรส่วนพ่อเป็นมนุษย์ จึงขอให้ปล่อยพ่อไป ส่วนข้าจะขอลาไปเที่ยวสัก1 ปี ถ้าได้พบอาปู่ย่าแล้วมีความสุขจะพากลับมา
เจ้าโกหกแม่รู้ทันเจ้ามาให้แม่จับซะดีๆ
นางผีเสื้อรู้ทันสินสมุทรจึงเข้าโจรจับสินสมุทรแต่สินสมุทรก็หลบหลีกไปได้แล้วหนีล่อให้มารดาตามตนไปอีกทางหมายให้ห่างพระบิดาแต่สินสมุทรดำน้ำหนีไปได้นางผีเสื้อหาลูกและผัวไม่พบจึงอ่านพระเวทมองหาพระอภัยเมื่อเห็นแล้วก็ติดตามไปพบเงือกตายายที่อ่อนกำลังว่ายน้ำอยู่
เจ้าเห็นพระมณีของข้าหรือไม่
ข้าเห็นพระอภัยมณีอยู่ตรงปีนเขาตรงนู้น
ได้งั้นเจ้าพาข้าไปแต่ถ้าเจ้าโกหกข้าข้าจะฉีกเจ้ากินเป็นชิ้นๆ
นางผีเสื้อก็เชื่อ เงือกพานางผีเสื้อมาได้ครึ่งวันแล้วก็พูดล่อหลอกต่อไปแต่นางผีเสื้อรู้ทันจึงว่าสองเงือกโกหกจึงหักขาฉีกสองแขนแล้วเคี้ยวกินเงือกทั้งสองนั้นเสียจากนั้นก็ออกติดตามพระอภัยต่อไป
โกหกแน่เลยเนี่ย อิ่มแล้วมื้อนี้
อ่ะฮะ
นั่นไงเกาะแก้วพิสดารเรารอดตายแล้ว พระโยคีช่วยด้วย
นั่นเสียงดังโครมครามอะไร ข้าขอดูก่อนสิ อ๋อ มีชายสักจากมาหา แต่มีผีเสื้อน้ำทำฤทธิ์ติดตามมาด้วย เราต้องไปช่วยเสียหน่อย
นั่นไงท่านพี่ของข้า
เนี่ย เจ้านางยักษ์ เจ้าจะเอาคนของข้าไปไม่ได้นะ ถ้าเจ้าแตะต้องพระอภัย เราจะได้เห็นดีกัน
ท่านพี่ได้โปรดอย่าตัดรอนความรักของเราเลย
เราเป็นคนละเผ่าพันธุ์กัน เราอยู่ด้วยกันไม่ได้หรอก ถ้าชาติหน้ามีจริงอย่าให้แคล้วคลาดกันอีกเลย
ท่านพี่ได้โปรดเถิดเห็นใจข้าด้วยแต่ถ้าท่านไม่เห็นใจข้าข้าก็จะขอลาตายแต่ก่อนที่ข้าจะขอลาตายท่านลงมานี่ก่อนสิข้าจะให้คาถาป้องกันตัวแก่ท่านสินสมุทรก็ด้วย
สงสารแม่จังเลย ลูกรู้ว่าแม่รักลูก ถุงตัวไกล ใจผูกพัน อย่าโกรธลูกเลย กลับไปถ้ำเสียเถิด แม่
นางไม่ใช่มนุษย์ จงกลับไปอยู่ในที่ของเจ้าเถิด
แก่ก็อยู่ส่วนแก่ไปสิเงือกนี่ก็เหมือนกัน ขาก็ไม่มีเสนอหน้ามาช่วยเรื่องผัวเมียเนี่ยมายุ่งทำไม
ในเมื่อพูดดีแล้วไม่ฟัง งั้นเจ้าจงได้รับผลที่เจ้าทำไว้ด้วยเถิด
ใครจะทำอะไรข้าได้อ่ะ
งั้นเราก็มาดูกัน โอมลิกึก
พวกเราขอจบการแสดงแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ